พี่น้องอำเภอศรีสมเด็จทั้งสิบสองตำบล โอ้มือนี้ไปมาหลายหม่องเนาะค่ะพี่น้อง พี่น้องอำเภอจตุรพักษ์พิมานทั้งสิบสองตำบลที่เคารพรักทุกท่านค่ะพี่น้องสวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ โอ้ไปหาพี่น้องมาหลายหม่องกับลงสาวเนาะค่ะ เบียร์ชญาภาสินธุไพรค่ะรองโฆษกพรรคเพื่อไทย วาทีผู้สมัครสสจังหวัดร้อยเอ็ดเขตแปดพรรคเพื่อไทยค่ะพี่น้อง เบียร์เป็นลูกสาวหลาของอดีตสสนิสิตอดีตสสเอ็มออนสินธุไพรเป็นน้องสาวสสนามจิราพรสินธุไพรสสขวัญใจพี่น้องร้อยเอ็ดเขตหาดาวสภาจากพรรคเพื่อไทยตบมือให้พี่น้ำนะคะ เอื้อยซื้อน้ำน้องซื้อเบียร์แต่ว่าผู้น้องเป็นหูบใหญ่ก็เอี่ยจากน้อยเนาะพี่น้อง เบียร์เป็นลูกหลานชาวจังหวัดร้อยเอ็ดเกิดอยู่ร้อยเอ็ดใหญ่อยู่ร้อยเอ็ดเป็นเลือดเนื้อเชื้อไขพี่น้องชาวจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะพี่น้อง มื้อนี้ต้องขอบคุณพี่น้องทุกท่านค่ะที่เดินทางมาฟังการปราศัยฟังนโยบายของพรรคเพื่อไทยกราบเรียนว่าตอนนี้เบียร์มาเป็นลูกสาวหลาพี่น้องอำเภอจตุรพักษ์พิมานแล้วค่ะพี่น้องเบียร์มาตั้งสำนักงานศูนย์ประสานงานพรรคเพื่อไทยอยู่บ้านอนตำบลหัวสร้างบ้านเลขที่หนึ่งหนึ่งหนึ่งหมู่ที่สิบสี่ค่ะบ้านอนตำบลหัวสร้างอำเภอจตุรพักษ์พิมานเฮาดีป่ะค่ะพี่น้อง เอามาไว้ถ้าให้พี่น้องใส่ทั้งพี่เนาะค่ะถ้าเอิญใส่มีบุญมีงานกับไปเราไปหาในเด้อค่ะพี่น้องไปเยี่ยมไปยามแน่มาไว้ทั้งพี่ให้พี่น้องได้ใส่ว่าต้องไปหาไกลยากค่ะว่องหันบอกบ้านเลขที่ว่าเป็นบอกหวยเด้อพี่น้อง ค่ะกราบเรียนเนาะค่ะว่าเบียร์ชญาภาสินธุไพรขออาสามารับใส่พี่น้องชาวจังหวัดร้อยเอ็ดเขตแปดซึ่งต้องกราบเรียนว่าการเลือกตั้งในวันที่สิบสี่พฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกที่กำลังจะมาหอดมาถึงนี่ค่ะพี่น้องจังหวัดร้อยเอ็ดเฮ้าเดิมมีทั้งเบิดเจ็ดเขตแต่การเลือกตั้งเทื่อนี้มีเพิ่มมาอีกหนึ่งเขตคือรวมทั้งเบิดเป็นแปดเขตพรรคเพื่อไทยทรงเบียร์ชญาภาสินธุไพรชิงชัยในเขตเลือกตั้งที่แปดค่ะพี่น้อง กราบเรียนว่าพี่น้องชาวอำเภอจตุรพักษ์พิมานทั้งสิบสอง สิบสองตำบลอยู่กับเขตแปด ซึ่งเป็นนิมิตหมายอันดีค่ะเพราะว่าพี่น้องทางจตุอำเภอระพักษ์พิมานเฮาถือว่าเป็นฐานที่มั่นของฝ่ายประชาธิปไตยถือว่าเป็นผู้มีหัวใจเดียวกันและเชื่อมั่นในพรรคเพื่อไทยใช่ไม่ใช่พี่น้อง กราบเรียนว่าหลายท่านคุณหนาคุณตาเบียร์ชญาภาสินธุไพรจากการปราศัยเลือกตั้งซ่อมนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดร้อยเอ็ดเดือนกันยายนปลายปีที่ผ่านมาซึ่งเบียร์ชญาภาสินธุไพรเป็นหนึ่งในผู้ร่วมปราศัยหลักกับท่านณัฐวุฒิใสเกลือท่านจาตุรนต์ฉายแสงรวมถึงคุณแม่อดีตสสเอ็มออนสินธุไพรซึ่งปรากฏว่าการเลือกตั้งซ่อมนายกอบจเทือมาวังหันค่ะพี่น้องชาวอำเภอจตุรพักษ์พิมานพี่น้องจังหวัดร้อยเอ็ดได้ปักธงประชาธิปไตยเลือกตั้งเอาพรรคเพื่อไทยไปเป็นนายกอบจแบบถล่มทลายร้อยเอ็ดแลนสไลด์ตบมือดังๆให้ตัวเองค่ะพี่น้อง ซึ่งการเลือกตั้งเทื่อนั้นต้องขอขอบพระคุณทุกคะแนนเสียงที่พี่น้องมอบความไว้วางใจให้กับพรรคเพื่อไทยได้มาเป็นตัวแทนดูแลพี่น้องชาวจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะการเลือกตั้งเทื่อนั้นดังไปทั่วประเทศค่ะพี่น้องเป็นการส่งสัญญาณถึงผู้มีอำนาจว่าชาวร้อยเอ็ดและคนไทยต้องการการเปลี่ยนแปลงเราต้องการรัฐบาลใหม่ใช่ไหมคะพี่น้อง วันที่ ยี่สิบ มีนาคมที่ผ่านมาค่ะมีการประกาศยุบสภาอย่างเป็นทางการเดินหน้าสู่การเลือกตั้งอย่างเต็มที่คือวันกาลงคะแนนคือ สิบสี่ พฤษภาคมค่ะพี่น้องการเลือกตั้งเทื่อนี้จะเป็นการกำหนดอนาคตกำหนดชะตาชีวิตกำหนดอนาคตของลูกหลานบ้านเฮาค่ะว่าพี่น้องสิย่างไปกับรัฐบาลใหม่รัฐบาลฝ่ายประชาธิปไตยที่คิดใหญ่ทำเป็นเขามาแก้ไขปัญหาให้พี่ให้น้องหรือพี่น้องสิจมปักอยู่กับรัฐบาลสืบทอดอำนาจรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชารัฐบาลที่บอกว่าน้ำท่วมย้อนฝนตกคันน้ำท่วมให้ไปเลี้ยงปลาเขาบ่ได้ราคาให้ไปขายดาวอังคารพะนะพี่น้องตบมือไหลเนี่ยเปียง มาเป็นนายกขยังขันบ่มาแก้ไขปัญหาให้พี่ให้น้องแมนบ่ค่ะตบมือดังๆอีกทีหนึ่งไล่ให้ได้ยินถึง บ้านพัก หลวงน้ำฟรีไฟฟรีจากภาษีประชาชนค่ะพี่น้อง นี่คือรัฐบาลสืบทอดอำนาจที่ไม่แยแสความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนดังนั้นค่ะพี่น้องการเลือกตั้งเทื่อนี้แบ่งใจปันแต้มว่าใดต้องเลือกทั้งคนทั้งพรรคเลือกเพื่อไทยเข้าไปเป็นรัฐบาลเขามาแก้ไขปัญหาให้พี่ให้น้องค่ะ หลายท่านหลายคนสงสัยว่าพรรคเพื่อไทยมีดีลลับบ่พะนะเบียร์กาเปลี่ยนพี่น้องว่าพรรคเพื่อไทยไม่มีดีลลับมีแต่ดีลเปิดเผยและถ้าจะจับมือพรรคเพื่อไทยจะจับมือกับพี่น้องประชาชนเอาพลเอกประวิตรเอาพลเอกประยุทธ์กลับบ้านค่ะพี่น้อง หลักคันมีคนมาบอกพี่น้องว่าพรรคเพื่อไทยมีพรรคสาขาเบียร์กราบเรียนพี่น้องค่ะว่าพรรคเพื่อไทยไม่มีพรรคสาขาไม่มียุทธศาสตร์แตกแบงค์พันเป็นแบงค์ร้อยบ่มีพรรคสำรองพรรคเพื่อไทยมีพรรคเดียวเพียวเพียวเท่านั้นคือพรรคเพื่อไทยเท่านั้นค่ะพี่น้อง ดังนั้นเข่าคู่หาให้กาทั้งคนทั้งพรรคจังสีแล่นสไลด์แมนบ่ค่ะพี่น้องผู้ใดอยากให้เพื่อไทยแล่นสไลด์ขอเสียงดังๆ ให้พี่น้องร่วมกันสร้างประวัติศาสตร์ปักธงประชาธิปไตยให้เพื่อไทยแลนสไลด์ที่จังหวัดร้อยเอ็ดได้ปะคะพี่น้อง กราบเรียนว่าขันแปดเก้าปีที่ผ่านมาพี่น้องเห็นตรงกันละว่าชีวิตลำบากเศรษฐกิจฝืดเคืองภายใต้การนำของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชารัฐบาลที่สืบทอดอำนาจมาจากคณะรัฐประหาร กินอยู่กับลำบากค่าน้ำค่าไฟก็ขึ้นขึ้นสุแนวแต่ถืออย่างเดียวคือยาบ้าแมนบ่ค่ะพี่น้อง ระบาดไปทั่วประเทศแมนบ่ค่ะทุกย่อมยา ดังนั้นค่ะพี่น้องคันเห็นตรงกันแล้วว่าวิกฤตประเทศเทือนี้ต้องเอารัฐบาลที่เป็นฝ่ายประชาธิปไตยเป็นรัฐบาลของพี่น้องประชาชนเข้ามาแก้ไขปัญหาพี่น้องต้องเดินหน้าร่วมมือกับพรรคการเมืองฝ่ายประชาธิปไตยนั่นคือพรรคเพื่อไทยค่ะพี่น้อง เดินหน้ายุทธศาสตร์ทวงคืนอำนาจประชาธิปไตยด้วยวิธีสันติข้อแรกค่ะพรรคเพื่อไทยตั้งเป้าหมายเพื่อไทยแลนสไลด์ทั้งแผ่นดินคือพรรคเพื่อไทยต้องชนะมีที่นั่งในสภาแบบถล่มทลาย พรรคเพื่อไทยตั้งเป้าค่ะว่าต้องมีที่นั่งในสภาไม่ต่ำกว่าสองร้อยห้าสิบเอ็ดเสียงหรือมากถึงสามร้อยสิบเสียงเพื่อจะตั้งรัฐบาลของพี่น้องประชาชน คันหน่อยเท่านั้นชนะซื่อๆแต่ชนะบ่ขาดมันตั้งรัฐบาลบ่ได้ค่ะเพราะว่าตอนนี้ยังมีสวสองร้อยห้าสิบเตรียมไว้ในกระเป๋าพญายพลเอกประยุทธ์แล้วถ้าแท้แล่ยกให้ประยุทธ์เป็นนายกอีกสมัยหนึ่งค่ะพี่น้องดังนั้นเทื่อนี้พี่น้องแบ่งใจปันแต้มบ่ได้ค่ะต้องเลือกเพื่อไทยให้ชนะขาดเลือกเพื่อไทยให้เบ็ดเสร็จเด็ดขาดและเอาไปเป็นรัฐบาลแก้ไขปัญหาให้พี่น้องประชาชนค่ะ กราบเรียนว่า ฝ่ายสวที่ผ่านมาค่ะมีความพยายามค่ะแก้ไขกฎหมายในการให้นายกรัฐมนตรีมีวาระอยู่ต่อได้เกินสองปีหมายถึงว่าอยู่ต่อได้เกินแปดปีเปิดทางให้ประยุทธ์จันทร์โอชาได้อยู่ต่อแบบยาวๆค่ะพี่น้องพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาจะบอกขออยู่ต่อแค่สองปีเพื่อก่อปัญหาเพิ่มเลยค่ะแต่จะอยู่ยาวตามยุทธศาสตร์ชาติยี่สิบปีไหวปะคะพี่น้อง บ่ไหวตบมือเลยดังๆบ่เอาแล้วแม่นบ่ค่ะ นี่แหละค่ะพี่น้องนี่คือเป้าหมายแรกดังนั้นกราบเรียนพี่น้องว่าเทื่อนี้ต้องเลือกแบบมียุทธศาสตร์ต้องเลือกพรรคการเมืองที่มีศักยภาพในการเข้าไปต่อกรอนกับสวสองร้อยห้าสิบเลือกพรรคการเมืองที่มีแนวโน้มว่าจะชนะอย่างถล่มทลายนั่นคือพรรคเพื่อไทย ต่อมาค่ะพี่น้องพรรคเพื่อไทยตั้งเป้าหมายสร้างรายได้ใหม่ให้กับประชาชนเพราะว่าแปดเก้าปีที่ผ่านมานี่ลำบากแสนสาหัสแม่นบ่ค่ะผู้ใดเป็นหนี้แน่ยกมือให้เบิ่งได้เปียงค่ะ เบิดอ้อยต่อยแม่นบ่ค่ะพี่น้อง บ่เว้นผู้ใดเป็นหนี้เบิดสุคนลำบากแม่นบ่ค่ะพี่น้อง ดังนั้นค่ะถ้าพรรคเพื่อไทยเป็นรัฐบาลระยะแรกในการฟื้นเศรษฐกิจค่ะ พรรคเพื่อไทยจะลดรายจ่ายที่จำเป็นให้พี่น้องประชาชนเพื่อไทยเป็นรัฐบาลค่าน้ำค่าไฟค่าแก๊สหุงต้มลดทันทีค่ะพี่น้อง ผู้ว่าหนีหลายวังหันค่ะ หากพรรคเพื่อไทยเป็นรัฐบาลพักหนี้เกษตรกรสามปีทั้งต้นทั้งดอกเอาไม่เอาพี่น้อง ซึ่งเป็นนโยบายที่ริเริ่มมาตั้งแต่พรรคไทยรักไทยค่ะผู้ใดหลอกไปกับเหตุบ่ใดเพราะว่าที่ผ่านมาพิสูจน์แล้วว่าพรรคการเมืองที่ประกาศนโยบายกับพี่น้องประชาชนและทำได้จริงทำสำเร็จมาแล้วคือพรรคเพื่อไทยเท่านั้นค่ะพี่น้องตบมือเป็นกำลังใจให้พรรคเพื่อไทย ต่อมาค่ะพี่น้อง ลูกหลานเฮ้าสมือนี่ตกงานหลายแม่นบ่ อย่าว่าแต่ค่ารายได้เงินเดือนหรอกค่ะหางานเหตุกะยากตกงานเป็นแสนแสนรายพรรคเพื่อไทยค่ะนอกจากจะสร้างรายได้ในระยะแรกให้พี่น้องแล้วค่ะลูกหลานจบมาเงินเดือนปริญญาตรีขั้นต่ำไม่ต่ำกว่า สองหมื่นห้าพัน บาทค่ะพี่น้อง ค่าแรงขั้นต่ำขึ้นล่าสุดสมัยนายกยิ่งลักษณ์เกือบสิบปีแล้วแม่นบ่ค่ะพี่น้อง สามารถขึ้นค่าแรงผลักดันค่าแรงสามร้อยบาทต่อวันพรรคเพื่อไทยครั้งนี้คิดใหญ่ทำเป็นค่ะเพราะว่าคันคิดบ่ใหญ่มันเอาปัญหามาอยู่พรรคเพื่อไทยประกาศขึ้นค่าแรงขั้นต่ำอย่างน้อยวันละหกร้อยบาทค่ะพี่น้อง คันเศรษฐกิจดีขึ้นหลายก็นั่นก็ได้ค่ะพี่น้อง ต่อมาค่ะผู้ใดเด็ดใส่สามสิบบาทแน่ค่ะอยู่นี่ ป่วยเบิดอำเภอเนาะค่ะ กราบเรียนพี่น้องค่ะว่าในพรรคไทยรักไทยยุคพรรคไทยรักไทยโครงการสามสิบบาทรักษาทุกโรคเคยเป็นโครงการที่เป็นดอกเป็นผลเป็นประโยชน์กับพี่กับน้องมาหอดสุมือนี้พรรคเพื่อไทยค่ะประกาศยกระดับนโยบายสามสิบบาทรักษาทุกโรคบัตรประชาชนใบเดียวรักษาฟรีทั่วประเทศค่ะพี่น้อง บ่ต้องมีผู้ป่วยอนาถาค่ะจนรวยรักษาดีคือกันนี่คือความเท่าเทียมและศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์ของความเป็นคนค่ะที่พรรคเพื่อไทยเล็งเห็นต่อมาค่ะพี่น้องปัญหาที่ไปบ้านใดเบียพ่อพี่พ่อน้องพี่น้องก็ลำบากใจพี่น้องบอกว่าซุมือนี่ยาบ้าระบาดแม่นบ่ค่ะพี่น้อง มีอยู่สุบานดังนั้นพรรคเพื่อไทยเดินหน้าปราบปรามยาเสพติดทุกรูปแบบค่ะพี่น้อง เคยเหตุสำเร็จมาแล้วในยุคพรรคไทยรักไทยสมัยนายกทักษิณชินวัตรคืนสังคมปลอดภัยให้ลูกหลานลูกหลานติดยาเสพติดเฮากับควบคู่ไปกับการบำบัดแม่นบ่ค่ะพี่น้องแต่ผู้ค้ารายใหญ่เฮาก็ต้องจัดการเพื่อให้พี่น้องได้มีลูกมีหลานกลับคืนสู่อ้อมกอดครอบครัวของพี่น้องดังนั้นค่ะกัญชาเอาบ่ค่ะพี่น้อง หนักก็เก่ายาบ้าระบาดกัญชามาอีกเอาตบมือไล่ไม่เอากัญชา พอแล้วเอากัญชาคืนไป ต่อมาค่ะพี่น้องนี่คือรัฐบาลพรรคเพื่อไทยคันได้เขามาเหตุงานพร้อมทำงานทันที และล่าสุดค่ะคุณเศรษฐาทวีสินซึ่งคาดการจากสื่อมวลชนหลายสำนักว่าอาจจะเป็นหนึ่งในแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีพรรคเพื่อไทยค่ะเป็นนักธุรกิจหมื่นล้านผู้ประสบความสำเร็จในการประกอบธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ตอนนี้เป็นทีมเศรษฐกิจพรรคเพื่อไทยค่ะเพิ่นปักหมุดประกาศนโยบายว่าในระยะแรกนะคะในระหว่างพรรคเพื่อไทยเดินหน้าฟื้นฟูเศรษฐกิจประเทศพี่น้องยังลำบากอยู่แม่นบ่ค่ะพรรคเพื่อไทยจะทำการสำรวจครอบครัวใดมีรายได้หน่อยกว่า สองหมื่น บาทพรรคเพื่อไทยเติมให้ทันที สองหมื่น บาทค่ะพี่น้อง สวดสวดดังๆเอา สองหมื่น บาท เป็นหูบคือไปหนาแม่นบ่ค่ะ ประการที่สองค่ะพี่น้อง พรรคเพื่อไทยค่ะคิดใหญ่ทำเป็นจะเตรียมพี่น้องประชาชนเข้าสู่สังคมดิจิตอลค่ะ พี่น้องประชาชนค่ะต่อไปนี่บ่ต้องใส่เงินค่ะพี่น้องใส่กระเป๋าตังดิจิตอลค่ะพรรคเพื่อไทยพี่น้องประชาชนที่มีอายุตั้งแต่สิบหกปีขึ้นไปเง่าขึ้นไปฮอดร้อยปีก็ได้คือกันค่ะพี่น้องคันยูฮอดแม่นบ่ พี่น้องสิได้กระเป๋าตังดิจิตอลในการจับจ่ายใช้สอยในระยะรัศมีสี่กิโลเมตรจากบ้านเจ้าของค่ะเป็นการประกาศกระตุ้นเศรษฐกิจฐานใหญ่คือเศรษฐกิจฐานรากให้มีการขับเคลื่อนหมุนเวียนเศรษฐกิจในภาคประชาชนในชุมชนของเฮา ให้พี่น้องใส่กระเป๋าเงินดิจิตอลนี่เบิดภายในหกเดือนเลยค่ะคันใส่บ่เบิดเพิ่นดึงกลับ พี่น้องมูว่าว่าอยากได้เท่าใดเพิ่นว่าท่านบอกค่ะเพิ่นว่าให้เก็บไปก่อนเพิ่นสิมาประกาศที่หลังว่าสิให้จักบาท แต่ว่าให้พี่น้องติดตามค่ะคันใส่ฮอดหกเดือนไปนั่นก็สิบ่หลายเติบบ่ค่ะพี่น้องเอาตบมือเอากระเป๋าตังค์ดิจิตอลค่ะ เป็นการเตรียมพี่น้องประชาชนในช่วงแรกนะคะระหว่างพรรคเพื่อไทยฟื้นฟูเศรษฐกิจที่มันลำบากยากแค้นตลอด แปดเก้า ปีที่ผ่านมาหลังจากนั้นพี่น้องมีรายได้แล้วเราจะสร้างรายได้ใหม่ให้พี่น้องในการยืนระยะและอยู่ได้อย่างมีศักดิ์ศรีกลับมายืนอยู่อย่างมีศักดิ์ศรีบนลำแข้งของพี่น้องเองค่ะ นี่คือนโยบายจากพรรคเพื่อไทย ดังนั้นค่ะพี่น้องวันที่สิบสี่พฤษภาคมให้พี่น้องเข้าคู่หากาเพื่อไทยทั้งคนทั้งพรรคให้แลนสไลด์ค่ะพี่น้อง ที่สำคัญค่ะฝากเบียร์ชญาภาสินธุไพรไปไว้ท่าไส้ฝากพรรคเพื่อไทยไปเป็นรัฐบาล ที่ผ่านมาค่ะพี่น้องทุกรัฐบาลประกาศนโยบายใดบ่สามารถเฮ็ดได้มีแต่พรรคเพื่อไทยเท่านั้นค่ะที่พี่น้องเชื่อมั่นว่าประกาศแล้วและเฮ็ดได้อีหลีแมนบ่ค่ะ ประเทศเฮาจำเป็นต้องเปลี่ยนรัฐบาลเปลี่ยนนายกรัฐมนตรีเพื่อจะกลับมายืนอย่างมีศักดิ์ศรีบนเวทีโลกค่ะ สุดท้ายนี่ค่ะพี่น้องชัยชนะทางเดียวที่พี่น้องมีคือการมั่นคงและเดินตรงไปกับพรรคเพื่อไทยเลือกเอาพรรคเพื่อไทยมาเป็นรัฐบาลแก้ไขปัญหาให้พี่น้องประชาชน สิบสี่ พฤษภาคมเข้าคูหากาชยาผ้ากาพรรคเพื่อไทยเอาไปไว้ถ้าใส่เอาไปไว้ถ้าเป็นรัฐบาลขอเสียงปรบมือดังๆเป็นกำลังใจให้พรรคเพื่อไทยรัฐบาลใหม่ของพี่น้องประชาชน ฝากชยาภาพเป็นลูกสาวหลาพี่น้องอำเภอจตุรพักษ์พิมานใดบ่น้อค่ะพี่น้อง ขอบพระคุณค่ะอย่าลืมเด้อค่ะสิบสี่กุมภากาเพื่อไทยให้แลนสไลด์ทั้งสองใบค่ะพี่น้องขอบคุณค่ะ